What? The update came out now, so uh,
น้ำจิ้มปลาร้าเผ็ด
hashtag blame Mojang.
เออ นะ
Hashtag don't blame Farzeen.
น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าณลินมักคัก
Put all blame on Mojang. It's all their fault.
Sink.
ว้าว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  beautiful your outfit. Wow. Good morning, my pink set. You love your outfit? No outfit, darling? Uh, yeah, yeah. Let's see. อืม อบไก่นะคะ วันนี้อบไก่ เดี๋ยวดูก่อน อบไก่ อบไก่ให้น้องณลิน ณลินอยากกินอบไก่แบบกระเทียมพริกไทยเนาะค่ะเนาะ แบบสไตล์ทางบ้านเฮาน่ะนะ ใส่กระเทียมพริกไทย soy sauce ซีอิ๊วขาว น้ำปลาร้า น้ำปลา พูดผิดน้ำปลา ได้ที่แล้วค่ะ
I make a lot of
เนี่ยค่ะ เห็นไหม หน้าตาสวยงามน่ากินเลยทีเดียว
We go back out of here.
ส่วนณลิน
In the meantime, we
โซยใหญ่เลยทางนั้นค่ะ ทางนั้นกินปีกค่ะ
I can spell it.
แซ่บบอนาลิง อือหือคุณน่ะให้สองต่ำเลย
Oh, no way! Oh! What? The update came out now, so uh,
น้ำจิ้ม ปลาร้าเผ็ด
hashtag blame Mojang.
เออ นะ
Hashtag don't blame Farzeen.
น้ำจิ้มแจ่วปลาร้าณลินมักคัก
Put all blame on Mojang. It's all their fault. Alright, where's the axolotl? Where's my axolotl? Oh, glow squid. Ink. Give me that. Need that. Like, where would a guy like me? Oh, okay, yeah. Uh, wait, he was down.
Um, I don't want it by the tree.
It's not that cold. All right,
Turn it on.
turn it on. You turn it on. You turn it on. Better than the sprinkler for watering the grass.
Yeah.
What?
I said it works better than. Better than the pump.
Can I take a bath in this?
What you doing, darling?
Want some soap, April, and some shampoo? Do you finish your shower?
And dump it on my head.
ซัมเมอร์หน้าร้อนน้องณลินเล่นน้ำ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
The water pressure is on
อือฮึ
too high.
Very nice sweetheart.
How am I gonna get water?
Yeah, you gotta get closer.
โอ้ silly นะ
You get any?
No, just a tiny bit.
Uh-huh. Well, you can dump it on your head. Get a tiny bit and dump that on your head. Find a good spot where the water's coming down. Get some?
Work. Work. Why did you?
Good.
Why did I need it um, right here?
Okay. You're like Umbrella Girl.
What?
Umbrella Girl. You're like a superhero. You're like Mary Poppins.
Uh, what?
You're like Mary Poppins with the umbrella.
Why? Why?
ไปแล้วนะลินไปแล้วได้บ่น้อนะเล่นน้ำแล้วก็ประมาณนี้แหละค่ะ น่าไปแล้วบ่ได้กินแล้วปิ้งนกอีแม่บ่ได้กินดอกปิ้งนก
I almost
ได้ยินเสียงน้ำพ่อณลินทำอะไรอยู่หลังบ้านเนี่ย อ๋อ พ่อณลินทำความสะอาดเด็กปีนี้แม่บ้านบ่ได้ทำความสะอาด ระเบียง นะคะระเบียงหลังบ้านเนาะค่ะแม่บ้านไม่ได้ทำปีนี้พ่อณลินจัดการเอง Hi darling. นะคะก็จะประมาณเนี้ยค่ะ ปีนี้แม่บ้านรู้สึกว่าขี้คร้านขี้เกียจมากค่ะไม่ค่อยได้ทำความสะอาดเลยค่ะเห็นไหมพ่อณลินก็ จัดการเองค่ะปีนี้ ตะวันกำลังจะตกดินเห็นไหมคะ เหมือนที่แม่บ้านบอกเนาะค่ะเนาะ ตะวันตกดินตอนสามทุ่มนิดๆเนาะค่ะเนาะ หลังเลิกงานพ่อบ้านหลังเลิกงานก็มีเวลาวิ่งเล่นกับลูก วิ่งเล่น <laughs> ทำความสะอาดประมาณเนี้ยค่ะ น่ะนาริน นารินอยู่ในบ้าน เดี๋ยวแม่บ้านแอบดูว่าพ่อบ้านเฮ็ดหยังได้ยินเสียงแอร์พาเซอร์ เนี่ยค่ะตะวันยังทันได้ตกดินดีเห็นไหม Yes, sweetheart. Okay, my girl. นารินเรียกเข้าบ้าน นะ มามีเข้าบ้านว่าซั่นโอ้ยเนาะ Have fun outdoor today, my dear.
Yeah.
แสงตะวันเริ่มตกดินแล้วค่ะเพื่อนๆ แสงตะวันเริ่มตกดินแล้ว วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝาก คลิปต่อๆไปของแม่บ้าน in ยู เอส เอ และครอบครัวด้วยนะ ขาดไม่ได้เลย ฝากกด thumb up ให้กับแม่บ้าน in ยู เอส เอ ด้วยเนาะค่ะเนาะ ฝาก thumb up thumb up thumb up ให้กับแม่บ้านด้วยค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ฝากคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ไปแล้ว ไปอีหลีแล้วนะ